สวัสดีครับผม Zlitvat Zililotvanitz นะครับวันนี้จะมีบทความหนึ่งนะครับที่น่าสนใจหญิงวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับมีเงินเก็บ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทแต่ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของใครบางคนนะครับแต่เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับรายงานว่าหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนนะครับหลังเธอมีเงินออมมากกว่า สามหมื่น ปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทพร้อมกับได้แชร์เคล็ดลับง่ายๆในการค่อยๆเพิ่มจำนวนเงินที่มีอยู่นะครับล้วนเป็นสิ่งที่ใครก็สามารถนำไปใช้ได้ โดยเธอเปิดเผยว่าเธอได้รับทักษะการใช้เงินมาจากการเลี้ยงดูหลังจากที่พ่อแม่ของเธอนะครับย้ายจากโปรตุเกสมาที่อังกฤษเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งเธอแล้วก็น้องสาวนะครับมักจะทำงานพาร์ทไทม์กับคุณพ่อคุณแม่หลังเลิกเรียนแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์ สิ่งนี้สอนให้เธอเห็นคุณค่าของเงินแล้วก็การทำงานอย่างหนักนะครับรวมถึงกำหนดกรอบความคิดทางการเงินและก็คุณค่าที่แข็งแกร่งในชีวิตด้วย นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้เธอเริ่มทำงานแล้วก็ออมเงินอย่างจริงจังเมื่อหลายปีก่อน เริ่มจากการรวบรวมคูปองส่วนลดที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ นิตยสาร ทั้งจากผู้ค้าปลีกทางออนไลน์ จากผู้ผลิตนะครับ โดยเธอมองว่ามันเป็นศิลปะของการประหยัดเงิน นอกจากนี้การแสวงหาราคาที่คุ้มที่สุดไม่ได้หยุดอยู่ที่การรวบรวมคูปองเท่านั้นนะครับเธอจึงตั้งใจและก็แน่วแน่ที่จะหาวิธีใหม่ๆในการรับของฟรีหรือของลดราคา และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับจนมาอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยเธอก็เก็บเงินได้มากถึง สามหมื่น ปอนด์มากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท โดยเธอเองนะครับก็เผยเคล็ดลับในการออมเงินของเธอดังนี้นะครับ หนึ่ง คือทำรายการสิ่งที่ต้องการซื้อ แล้วก็อย่าซื้อของเมื่อคุณหิว เพราะมีแนวโน้มที่จะจับจ่ายโดยหุนหันพลันแล่นนะครับ สอง ใช้บัญชีออมทรัพย์ ซึ่งการใช้บัญชีออมทรัพย์ส่วนบุคคลเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการประหยัดเงิน แล้วก็เคล็ดลับก็คือเมื่อฝากเงินออมไปแล้วไม่ต้องคิดถึงเงินก้อนนั้นอีกต่อไปนะครับ เมื่อคุณได้รับเงินมาให้แบ่งโอนเงินจำนวนหนึ่งเข้าบัญชีออมทรัพย์ เพราะมักจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ดีกว่า แล้วก็ตั้งกองทุนฉุกเฉินไว้ด้วย สิ่งสำคัญคือไม่ควรแตะต้องเงินในบัญชี เว้นแต่จำเป็นจริงๆนะครับ ข้อที่สามนะครับ ให้แยกแยะระหว่างความต้องการและความจำเป็น เมื่อคุณเริ่มถามคำถามนี้กับตัวเองจะสังเกตได้ว่าหลังจากนั้นคุณจะไม่ได้อยากใช้จ่ายอะไรมากนักกับสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับ ข้อสี่นะครับ ช้อปปิ้งตามฤดูกาล โดยการเลือกซื้อสินค้าเสื้อผ้าและสิ่งของหน้าหนาวในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ร่วง ก็จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้น เพราะนี่คือคำตอบที่มันถูกที่สุดในทำนองเดียวกันนะครับ เป็นความคิดที่ดีที่จะซื้อเสื้อผ้าและสินค้าฤดูร้อนในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูเช่นกัน เช่น ช่วงใบไม้ร่วง เพราะเป็นช่วงการลดราคานั่นเอง ข้อที่ห้านะครับ วิจัยตลาดอย่างรอบคอบก่อนที่จะออกไปซื้อหรือซื้ออะไรนะครับ เธอมักจะหาข้อมูลก่อนด้วยวิธีนี้นะครับ เธอจึงสามารถเปรียบเทียบราคาสินค้าก่อนซื้อแบบเดียวกันได้ถูกกว่าจากที่อื่น นอกจากนี้นะครับเธอยังเข้ากลุ่มใน Facebook เพื่อเป้าหมายในการออมเงินอีกด้วย ซึ่งเธอกลายเป็นสมาชิกของกลุ่มการซื้อขายบนโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว โดยเธอได้แบ่งปันโอกาสในการซื้อขายกับผู้ใช้รายอื่นๆนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากเคล็ดลับและกลเม็ดของพวกเขา และก็การเข้ากลุ่มต่างๆในโซเชียลทำให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกรอกแบบสำรวจเพื่อหารายได้พิเศษ หรือคูปองส่วนลด รวมทั้งบัตรสะสมคะแนนหรือสินค้าลดราคาได้อีกด้วยทำให้เธอสามารถซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีคุณภาพในราคาที่ประหยัดลงได้มากนะครับ อันนี้เป็นไอเดียแบบคร่าวๆนะครับ แต่บางคนก็อาจจะมีไอเดียในการออมเงิน โดยการซื้อหุ้น ซื้อกองทุน หรือการลงทุนในสิ่งที่เป็น passive income ก็ได้นะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ